สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะเราจะเข้าสู่ช่วง เรียนรวีด้วยกันนะคะ เราก็ยังคงเป็นการเรียนนะคะที่เกี่ยวกับ Hero to Zero นะคะก็คือว่าจาก Zero to Hero นะคะคือแบบว่า จากคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะจากคนที่แบบว่าต่ำต้อยนะพระเจ้าใช้พระเจ้าเลือกพระเจ้ายกนะ แต่ว่าวันนี้ข้าพเจ้าขอสอนอะไรที่มันค่อนข้างจะสวนทางนิดนึงค่ะ ขอสอนอะไรที่ค่อนข้างจะสวนทางนะไม่ใช่จาก zero to hero นะคะ ในเช้าวันนี้ ขอสอนบุคคลคนหนึ่งนะนำเสนอบุคคลคนหนึ่ง คนนี้ จาก hero to zero นะคะ แล้วก็กลับไปสู่ฮีโร่อีกรอบหนึ่ง จาก hero to zero แล้วในที่สุดแล้วก็กลับไปสู่ฮีโร่อีกรอบหนึ่งถ้าพูดขนาดนี้แล้วพี่น้องคิดถึงใครคะ แซมสัน <laughs> จากฮีโร่ไปสู่ zero และสุดท้าย ต้องย้ำด้วยนะและสุดท้ายก็กลับขึ้นสู่ฮีโร่อีกรอบหนึ่ง ใครคะ ตัวเรา <laughs> เอาในพระคัมภีร์ก่อนใช่ตัวเราถูกต้องค่ะตัวเราอะถูกต้องค่ะเอาในพระคัมภีร์ก่อน กษัตริย์โซโลมอนมีใครให้มากกว่านี้คะมีใครอีกมีใครยังไม่ถูกค่ะยังไม่ถูก ดาวิดนี่ดูชีวิตจะแบบว่าอย่างนี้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  โยบ โยบค่ะโยบโยบโยบ ให้เราอธิษฐานด้วยกันพี่น้องขอพระเจ้าให้เราได้รับพระพร ขอพระเจ้าให้เราได้รับอะไรจากโยบในเช้านี้ด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้เราขอบคุณพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าเพราะว่า ชีวิตของผู้ชายคนนี้มันท้าทายชีวิตของเราทั้งหลายมากๆและพระองค์เจ้าข้าพูดกับเราพี่น้องพูดกับพระเจ้าด้วยกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเช้านี้ด้วยกันว่าพระองค์เจ้าข้าพูดกับข้าพระองค์ผ่านชีวิตของโยบ พูดกับข้าพระองค์ผ่านชีวิตของเขาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สอนข้าพระองค์ไม่ใช่อาจารย์ที่สอนแต่ขอให้เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สอนเรา พระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ ลูกอธิษฐาน เชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามา สถิตกับเรา นำเรา และช่วยที่เราจะเข้าใจความล้ำลึกและความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรา ลูกอธิษฐานในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ทำไมชีวิตของโยบจึงกลายเป็นแบบจากฮีโร่ไป zero เอาขั้นแรกก่อน <laughs> ขั้นต้นก่อน จากฮีโร่ ก็ไป zero ฮะ จากแบบโอ้โหอลังการนะจากอลังการ กับตกมาแบบ ต้องใช้คำว่าไม่เหลืออะไรเลย เอาจริงๆแล้วแทบจะไม่เหลืออะไรจริงๆ ชีวิตของโยบเนี่ย เป็นคนที่แบบว่า พระเจ้าชมอ่ะจนมารซาตานต้องแบบ ขอพิสูจน์หน่อย ขอทดสอบ พี่น้องรู้ไหมคะว่าพระเจ้าได้สอนข้าพเจ้าแบบข้าพเจ้าเฝ้าเดี่ยวใช้เวลากับพระเจ้าแล้วพระเจ้าพูดกับข้าพเจ้าผ่าน พระคัมภีร์ตอนนี้ โยบเป็นคนที่พระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นคนที่ดีพร้อม ถ้าว่ากันตามพระคัมภีร์แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าต้องใช้คำว่าดูเหมือนว่าเขาเป็นคนที่ดีพร้อม เขาเป็นคนที่ดีพร้อม ดีพร้อมจนพระเจ้าเอ่ยปากชมว่าโยบเป็นคนที่ดีพร้อม แต่แล้วมารซาตานก็บอกว่าถ้างั้น ขอทดสอบ และแล้วพระเจ้าก็อนุญาต พี่น้องรู้ไหมคะว่าทำไมพี่น้องคิดว่าทำไมพระเจ้าจึงอนุญาต ให้มารซาตานทดสอบเราคิดยังไงคะ ฮัลโหล เราคิดว่าทำไมพระเจ้าจึงอนุญาตให้มารซาตานทดสอบ อาจารย์แม่บอกว่าพระเจ้าแน่ใจในตัวของโยบ ค่ะพระเจ้าแน่ใจในตัวของโยบ มีคำตอบอื่นไหมคะ มีคำตอบอื่นไหม หนึ่ง พระเจ้ามั่นใจในตัวของโยบ แต่พี่น้องรู้ไหมว่าแต่อีกคำตอบหนึ่ง ที่มันดีกว่านั้นก็คือว่าแต่พระเจ้ามั่นใจในตัวของพระองค์ <laughs> ว่าพระองค์เอาอยู่ เอเมนไหมพี่น้อง เราต้องยอมรับความจริงว่าในความจริงแล้ว เรา ไม่ได้เข้มแข็งพอ เราไม่ได้ดีพร้อมพอจริงๆแต่ว่าพระเจ้าพี่น้อง ที่พระเจ้ามั่นใจให้มารซาตานทดสอบโยบ ก็เพราะว่าพระองค์มั่นใจว่าพระองค์ เอาอยู่ พี่น้องรู้ไหมว่าหลายครั้งชีวิตของเรามัน บางทีก็ดูเหมือนเราแบบเราสอบตกนะบางทีก็ดูเหมือนเราอ่อนแอนะบางทีก็ ถ้าว่ากันตามเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์โยบใช่ไหม ดูเหมือนโยบเองก็ ค่อนข้างจะคลอนแคลนเหลือเกิน พี่น้อง เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ยาก และมันยากยากเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์ ข้าพเจ้าตื่นมาอ่านพระคัมภีร์ โยบบอกว่า โยบแช่งสาปโยบตอนแรกก็อดโอเคนะอดทนได้ พอแบบโอเคเอาธุรกิจไปเอาลูกไป พอใดๆเสร็จปุ๊บพอมันเริ่มเป็นตัวเอง ชีวิตของโยบเป็นตัวแทนของคนที่ไม่เหลืออะไรแบบของจริงมากๆคือไม่เหลืออะไรเลยอะ แม้แต่ร่างกายหรือสุขภาพที่ยังเหลืออยู่อย่างเดียวคือแค่ลมหายใจ แล้วโยบบอกว่าเอา แบบโยบแช่งสาปการมีชีวิตของตัวเองแบบเอาไปเถอะลมหายใจอะไรเงี้ย พี่น้องรู้ไหมว่าในช่วงเวลาที่โยบแบบเดินมาแบบ เกือบจะดีแล้วนะเกือบจะดีแล้วนะแต่ในช่วงเวลาที่โยบแบบเริ่มแบบ เข้าสู่สถานการณ์แบบ ที่สุดแล้วแบบเริ่ม จะไปสู่การก้าวขาไปสู่การอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ได้ เริ่มพูดเยอะเริ่มพูดเยอะขึ้นเริ่มพูดเยอะขึ้น ในสุดเริ่มโยบเริ่มพูดถึงพระเจ้าทำไมพระองค์ถึงทำแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยเริ่มพูดพระเจ้าเข้ามาแทรก พระเจ้าบอกว่า เจ้ารู้เหรอ ว่าทะเลเนี่ย หรือมหาสมุทรเนี่ยมันสร้างมายังไง เจ้ารู้จักเราเหรอ ทำไมเจ้าถึงพูดกับเราเหมือนเจ้ารู้จักเรา สิ่งแรกที่ข้าพเจ้าอยากจะบอกว่าทุกครั้งพี่น้อง ที่พระเจ้าทดสอบเรา ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าไว้ใจเรา แต่เพราะพระองค์ รู้ว่าความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีอยู่ในชีวิตของเรานั้น มันจะทำให้เราพี่น้อง ไม่ล้มเหลวมันจะทำให้เราไม่พลาดพลั้ง เพลงหนึ่งบอกว่าพระองค์จะไม่ให้เท้าของข้าพลาดไป พระองค์จะทรงดูแลรักษา ไม่ใช่เพราะว่าเราพี่น้องเข้มแข็ง แต่เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์เข้มแข็งพอในชีวิตของเราเอเมนไหมพี่น้อง ให้บอก คนซ้ายมือขวามือของเราว่าเพราะความรักมั่นคงของพระเจ้าในชีวิตของคุณมันเข้มแข็ง ไม่ต้องวางใจตัวเองพี่น้องอย่าวางใจตัวเอง แต่ให้ไว้วางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้า พอในวินาทีที่เราเกือบจะไม่ไหวในวินาทีสุดท้ายพี่น้องรู้ไหมว่าให้เรารู้จริงๆนะว่าในวินาทีสุดท้ายยังไงพระเจ้าก็ช้อนเราไว้ พี่น้องรู้ไหมว่าเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้รับพระคัมภีร์อีกอันนึงที่บอกว่าแม้เราจะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระเจ้าแม้เราจะไปทำที่นอนอยู่ในแผ่นดินคนตายหรือว่าเราจะบินปีกเราติดปีกบินไป ไกลแสนไกลพี่น้องรู้ไหมพระคัมภีร์พูดว่าในพระคัมภีร์สดุดีบทที่139บอกว่าแม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นก็จะฉวยข้าพเจ้าไว้พี่น้องรู้ไหมว่า เราไม่สามารถที่ไว้วางใจในความ มั่นคงแม้แต่ของตัวเองหรือแม้แต่ของใครพี่น้องข้าพเจ้าใช้ชีวิตแบบนี้นะข้าพเจ้ามีลูก2คนนะมีลูกวัยรุ่น2คน สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้ามักจะบอกตัวเองเสมอก็คือว่าลูกข้าพเจ้าไม่เคยไว้วางใจในโนเอลและลีเดียเลย แต่ข้าพเจ้าไว้วางใจใน ความรักมั่นคงที่พระองค์มีในชีวิตของเด็กทั้งสองคนนั้น ข้าพเจ้าไม่ได้บอกเลยข้าพเจ้าไม่เคยการันตีด้วยว่าโนเอลกับลิเดียจะไม่ล้มเหลวหรือจะไม่ล้มลงหรือจะไม่ผิดพลาดหรือจะไม่เดินออกไปไกลพี่น้องแต่ข้าพเจ้าไว้ใจในเชือก ข้าพเจ้าจำได้ว่าภาพนี้มันเกิดขึ้นในขณะที่ข้าพเจ้าสอนวิชาพระคุณความรักพระบิดา ข้าพเจ้ารู้ว่าในขณะที่ลูกของข้าพเจ้ากำลังเดินไปเดินไปเดินไปพี่น้องแท้ที่จริงขอยืมตัวอ่ะยืมแก้วก็ได้แก้วมานี่หน่อยสมมติว่าแก้วเป็นลูก นี่เป็นพระเจ้านะคะนี่เป็นพระเจ้าอ่ะลูกเดินไปเดินไปลูกอาจจะเดินไปตามทางของเดินช้าๆเดินช้าๆอธิบายไม่ทัน สมมติว่าเขากำลังเดินไปตามทางของเขาพี่น้องแต่ในเวลาเดียวกันพี่น้องรู้อะไรไหมเมื่อเราอธิษฐานฝากความไว้วางใจของเราในเรื่องลูกของเราในเรื่องอะไรก็ตามแต่ไว้กับพระเจ้าพี่น้องเมื่อเราอธิษฐานแบบนี้จริงๆนะให้เรารู้ว่ามันจะมีสายหนึ่งเส้นหนึ่งที่เป็นเส้นแห่งความรักมั่นคงของพระเจ้าอย่าเพิ่งเดินไปกลับมาใหม่ มันจะมีสายหรือเส้นบางอย่างที่มันผูกเราไว้พี่น้องผูกเราไว้แล้วเมื่อเขาเดินไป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  จนในที่สุดแล้วเขากำลังจะตกขอบพี่น้องรู้ไหมมันจะมีพระเจ้าจะกระตุกเชือก พี่น้อง นี่คือความรักมั่นคงของพระเจ้าเอเมนไหม ไม่ว่าเชิญได้ค่ะจบละ พี่น้องที่รักไม่ว่าชีวิตของเรา ไม่ว่านั่นจะคือลูกเราตัวเราธุรกิจเราอะไรก็ตามแต่พี่น้องรู้อะไรไหมว่าเมื่อทันทีที่เราบอกพระเจ้าฝากลูกของข้าพระองค์พระเจ้าฝากธุรกิจของข้าพระองค์พระเจ้าฝากชีวิตของข้าพระองค์ไว้ในพระเจ้าพี่น้องมันจะมีเชือกสายหนึ่งที่เป็นเชือกแห่งความรักมั่นคงของพระเจ้าที่ไม่เคยยั้งหยุดเป็นของใหม่ทุกๆเวลาเช้าจะคอยจะผูกเราไว้และเมื่อเราเดินไปเดินไปกำลังจะเดินแม้มันจะคือผ่านหุบเขางามมัจจุราชกี่รอบหรืออะไรก็ตามแต่พี่น้องเชือกนี้ยังคง ผูกติดกับชีวิตของเราและในที่สุดเมื่อเรากำลังจะไปถึงจุดที่สุดมันจะมีการกระตุกจากพระจุบกระตุกจากพระเจ้าพี่น้องดึงเรากลับเอเมนไหมพี่น้อง ฝากลูกของเราฝากชีวิตของเราฝากสามีของเราฝากทุกเรื่องของเราไว้ใน ความรักมั่นคงของพระเจ้า เพราะว่านี่คือความไว้วางใจเดียวที่เราไว้ใจได้พี่น้อง อย่าไว้ใจตัวเอง อย่าไว้ใจใครทั้งนั้น ข้าพเจ้าบอกจากคัมภีร์เสมอว่า เฮียเดี๋ยวไม่เคยไว้วางใจเฮียเลยนะเอาจริง เดี๋ยวไม่เคยเชื่อใจเฮียเดี๋ยวไม่เคยเชื่อใจเดี๋ยวไม่เคยวางใจเฮียเลยแม้แต่สักวันเดียว แต่เดมแค่ไว้วางใจพระเจ้า ที่อยู่ในชีวิตของเดมและในชีวิตของเฮีย เมื่อเราวางความไว้วางใจของเราพี่น้องไว้ในมนุษย์มนุษย์จะทำให้เราผิดหวัง เพราะมนุษย์ไม่มั่นคงหรอกพี่น้องไม่มีใครมั่นคงข้าพเจ้าก็ไม่มั่นคงและไม่มีใครในโลกนี้ที่การันตีได้ 100% ว่าฉันจะไม่ล้มลงฉันจะไม่ล้มเหลวฉันจะไม่มีวันผิดพลาดไม่มี พี่น้องแต่สิ่งที่ไม่เคยผิดพลาดเลยคือว่าพระเจ้า และความดีของพระองค์ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป และถ้าเราพี่น้อง หันตาของเรา ไปที่พระเจ้า และพระองค์เจ้าข้าทุกอย่างในชีวิตของลูก มันผูกติดไว้กับความรัก มั่นคงของพระองค์ เราจะไม่มีวันล้มเหลวเอเมนไหมคะ และโยบก็เป็นหนึ่งในนั้น พี่น้องในตอนแรกโยบอาจจะเขารู้สึกว่าเขาอาจจะวางใจในความดีของเขาเขาอาจจะรู้สึกว่าเขามั่นคงเพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตทั้งหมดเขาดีมาตลอด แต่เมื่อมาถึงช่วงหนึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบวันหนึ่งพระเจ้าสอนข้าพเจ้าแล้วคือข้าพเจ้าในขณะที่กำลังมีนิเวศอธิษฐานนมัสการพระเจ้าอยู่พระเจ้าสอนข้าพเจ้าว่าในช่วงเวลาของมนุษย์เราทั้งหลายนะ บางทีมีข้าพเจ้าเชื่อมากๆว่าทุกคนมีแน่นอนมันจะมีช่วงเวลาเหมือนพระเจ้าหายไป เหมือนคำตอบเหมือนอธิษฐานไปแล้วก็อธิษฐานตามสูตรเป๊ะเลยนะพระเจ้า อธิษฐานตามสูตรที่อาจารย์สอนเป๊ะเลยนะก็ใกล้ชิดพระเจ้าดีนะก็ไม่ได้แบบทะเลถลายอะไรนะแต่ทำไมมันดูเหมือนว่าทำไมช่วงเวลามันดูเหมือนพระเจ้าหายไปดูเหมือนคำอธิษฐานของเราไม่ได้รับคำตอบทำไมช่วงนี้มันเป็นช่วงเหมือน ชีวิตมันดูเหมือนแบบ เงียบๆมันเป็นดูเหมือน ขาลงหรืออะไรสักอย่างคือดูเหมือนชีวิตของเรามันไม่น่าพึงพอใจเท่าไหร่ พี่น้องที่รัก พระเจ้าสอนข้าพเจ้า เพราะมันมีหลายครั้งด้วยที่ชีวิตของเราแบบอธิษฐานเอ๊ะทำไมที่ผ่านมาเคยเป็นไหมเฮ้ยที่ผ่านมาอธิษฐานแล้วพระเจ้าตอบโอ้โหแล้วบางทีแค่คิดพระเจ้าก็ตอบแต่มีบางช่วงที่เราก็สัตย์ซื่อเราก็ เต็มที่กับพระเจ้านะเราก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรในพระเจ้าแต่ทำไมช่วงนี้ดูเหมือนว่าพระเจ้าห่างไปหรือดูเหมือนว่าคำตอบของพระเจ้าหรือการอวยพรของพระเจ้ามันห่างไปทั้งๆที่เราก็ยังสัตย์ซื่อทั้งๆที่เราก็ยังทำทุกอย่างปกติพี่น้องที่รัก พระเจ้าพูดแบบนี้พี่น้องนี่เป็นสิ่งที่เป็นความรู้ที่ใหม่มากที่พระเจ้าสอนข้าพเจ้าเลยนะ แต่ถ้าพี่น้องยังคงนมัสการพระเจ้าและอธิษฐานหรืออะไรก็ตามแต่ใช้เวลาตามปกติและพี่น้องยังคงสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้า พี่น้องยังคงสัมผัสอยู่พระเจ้าอยู่ให้พี่น้องรู้เลยว่านี่เป็นฤดูสอบค่ะ เหมือนโยบ นี่เป็นฤดูสอบพี่น้อง แน่นอนการสอบมันจะไม่อยู่ตลอด เราทั้งหลายเข้าสู่ช่วงสอบ และช่วงสอบมาตลอดพี่น้อง ช่วงสอบมาทำไมรู้ไหมคะ ช่วงสอบมาทำไมคะ มาเพื่อเลื่อนขั้น พี่น้องสอบให้ผ่าน พระคัมภีร์บอกว่าจงวางใจพระเจ้าพระคัมภีร์ สดุดี บทที่37บอกว่า อย่าให้ใจของท่านเดือดร้อนใช่ไหมเพราะว่าเหตุผู้ที่ทำ37 37นะข้อ 4ที่บอกว่าจงและกระทำความดี ข้อ3นะจงวางใจในพระยาเวห์และจงทำความดี จงอาศัยในแผ่นดินและชื่นบานกับความปลอดภัยพี่น้องในระหว่างนั้นที่พี่น้องกำลังอยู่ในช่วงสอบ สิ่งที่เราต้องทำคือชื่นชมยินดีในพระเจ้าต่อไป อย่าไว้วางใจตัวเองไว้วางใจในความดีของพระเจ้าสถานการณ์อาจจะแย่แต่พระเจ้าดี สถานการณ์ดูเหมือนแบบมันไม่มั่นคงมันดูเหมือนไม่น่าเชื่อใจแต่พระเจ้าสัตย์ซื่อพี่น้อง ให้เราไว้วางใจในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าแต่ที่มากไปกว่านั้นพระเจ้าบอกว่าและทำความดี ยังคงทำความดีต่อไปพี่น้องมีอะไรที่เราทำได้ทำตามกำลังที่เราทำได้และเมื่อเวลาแห่งการทดสอบของพระเจ้าจบลงพี่น้องจะพบว่า เราจะถูกเลื่อนขั้นแท้ที่จริงในเช้านี้นะคะ ก็มี โออาน้อยออกกันกับอาจารย์คัมภีร์2คน เพราะว่าอาจารย์พีก็มีสิ่งที่พระเจ้าแบบพูดกับอาจารย์พีแล้วก็สิ่งที่พระเจ้าสอนอาจารย์พี จริงๆมันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกัน ของอาจารย์พีเป็นเรื่องของแบบบางทีพระเจ้านำเรามาถึงสถานการณ์ที่สุด เพื่อการยกขึ้นพี่น้อง ใช่ บางครั้งมันมาถึงจุดที่แบบสุดจริงๆแบบพระเจ้าลูกไม่ไหวแล้วนะลูกแล้วก็ตามแต่พี่น้องรู้ไหมช่วงเวลาเหล่านี้ สิ่งที่พี่น้องเตรียมตัวคือทำสิ่งนี้ ชื่นชมยินดีในพระเจ้าต่อไปตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่กับเราเรานมัสการพระเจ้าอย่าหยุดที่จะนมัสการพระเจ้าอย่าหยุดที่จะอธิษฐานอย่าหยุดที่จะทำความดีพี่น้องแล้วในที่สุดแล้วเราจะสอบและผ่านและเราจะรับการอวยพรแล้วเราจะรับการเลื่อนขั้นเอเมนไหมพี่น้อง มีคำถามคืออาจารย์เราจะรู้ได้ไงว่านี้มันเป็นสถานการณ์ที่เราอาจจะผิดพลาดเราอาจจะล้มเราอาจจะเดินออกนอกน้ำพระทัยพระเจ้าเราอาจจะเหมือนกับใช่มันจะมีอยู่สองทางนะมันจะมีอยู่สองเฉดคือเฉดที่แบบว่าเฉดที่แบบเราผิดพลาดจริงๆเราผิดต่อพระเจ้าเราได้เดินออกจากเส้นทางของพระเจ้าเราได้ เลือกทางของตัวเองเหมือนบุตรน้อยหลงหายเป็นแนวบุตรน้อยหลงหาย ที่เราเดินออกไปนอกบ้านของพระเจ้าเราเดินออกไปนอกน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วเราเหมือนกับมันเหมือนกับมีการโจมตีเหมือนกับการฆ่าและทำลายเกิดขึ้นในครอบครัวหรือในชีวิตของเรา สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นได้มันจะมีอยู่สองทางเท่านั้นแหละ ถ้าไม่พระเจ้าก็มาร มีอยู่สองทางแค่นั้นแต่ถ้าเป็นการทดสอบที่มาจากพระเจ้าชีวิตเรานะพี่น้องมันจะเจอแน่ๆเราทุกคนจะไม่หยุดที่เราจะเจอมรสุมหรือว่าปัญหาที่เข้ามาเราทุกคนเจอต่อให้เรายังคงสัตย์ซื่อเดินติดตามพระเจ้าใดๆเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีอยู่สองทางนั่นแหละที่บอกก็คือว่าถ้าเรายังคงติดตามพระเจ้าสัตย์ซื่อใดๆเนี่ยมันคือช่วงเวลาแห่งการทดสอบเหมือนที่โยบเจอ เหมือนที่ดาวิดเจอ เหมือนที่โยเซฟเจอ เหมือนที่ดาเนียลเจอ เหมือนที่ชักลักเมชัคเอเบดเนโกเพื่อนดาเนียลเจอ มันคือการสอบ แต่มันก็จะเป็นอีกทางหนึ่ง อาจารย์ด้านนี้จะรู้ได้ไงว่ามันเป็นทางไหนมันเป็นทางมารหรือมันเป็นทางการสอบของพระเจ้าง่ายมากพี่น้อง ถ้ามันเป็นการสอบของพระเจ้านะ เวลาที่เรายังคงชื่นชมเวลาที่เรายังคงนมัสการอธิษฐานกับพระเจ้าเราจะสัมผัสพระเจ้า เราจะรู้ได้ว่าพระเจ้าอยู่ในเส้นทางนี้ ดูเหมือนว่าคำตอบที่เราขอพระเจ้าพระองค์ก็อยู่นะแต่ทำไมพระองค์ไม่ตอบมันเป็นการสอบพี่น้อง อดทน รอคอย เชื่อใจ และทำความดีต่อไป โยบ สิ่งที่เขาเป็นก็คือว่าจริงๆโยบมีความตั้งใจนะพี่น้อง ในช่วงแรกที่โยบเป็นคือโยบตั้งใจด้วยเขาตั้งใจที่เขาจะไม่ว่าพระเจ้าเขายังพูดแม้ที่เราร้องกันอ่ะสาธุการพระนามของพระเจ้าส่งให้และทรงรับไป ส่งให้และทรงรับไปแต่ฉันขอตัดสินใจจะสรรเสริญเรื่อยไปในช่วงแรกน่ะดี คือเพราะว่าโยบก็คือแบบเขามีทัศนคติเขามีท่าทีเขารู้ว่าเขารู้ด้วยว่าทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเขาพระเจ้าทรงประทานให้ ไม่มีใครพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีใครได้รับอะไรถ้าพระเจ้าไม่ได้ประทานให้โยบรู้สิ่งนี้และเขาถวายเกียรติและเขาตอบสนองได้ดีแต่เมื่อมาถึงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโยบเริ่มแบบ มาถึงความทุกข์ระทมใจเพราะว่าโรคที่เขาเป็นอาจจะร่างกายพี่น้องร่างกายเราคือมันแย่พอร่างกายมันแย่ จิตใจมันก็เลยแย่ไปด้วยนะมันก็เลยมีผลกระทบไปสู่จิตวิญญาณด้วยนะคะจริงๆมนุษย์เรามีร่างกายจิตใจจิตวิญญาณพี่น้องโยบเริ่มแบบเริ่มไม่ไหวละ <laughs> เริ่มพูด <laughs> เริ่มพูดพูดพูด ตอนแรกก็พูดแช่งสาปการเกิดมาไม่น่าเกิดมาเลยเกิดมาทำไมอะไรเงี้ยนะแถมมีเพื่อนมานะ พี่น้องอยากพูดอย่างนี้จริงๆนะ เพื่อนตัวดีเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใครพี่น้องเรียนที่จะไม่ตัดสิน เพราะไม่งั้นในที่สุดแล้วเดี๋ยวเราจะกลายเป็นเหมือนเพื่อนโยบ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามันเป็นการสอบจากพระเจ้า เขากำลังถูกสอบอยู่ หรือว่ามันเป็นที่เขาผิดพลาดใดๆจริงๆคือจริงๆแล้วเราไม่ควรจะตัดสินใครเลยนะเวลาใครพี่น้องเวลาใครเจออะไรในชีวิต เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆและหนุนใจเราทั้งหลายพี่น้องคริสเตียนทั้งหลายเราไม่ตัดสิน เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรในชีวิตของเขาอยู่ดีที่สุดที่จะไม่ต้องไปเป็นเพื่อนโยบ คือไม่ตัดสิน ไม่ตัดสินใครเลยพี่น้อง ไม่ตัดสินใครเลยแม้แต่ตัวเองด้วย สิ่งที่เราควรทำเมื่อเราเจอปัญหาเราเจออะไรก็ตามแต่พี่น้องไหมกลับไปที่พระเจ้าผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเราแล้วถามว่าพระเจ้าพระองค์อยู่ไหม ถ้าเรา เคลียร์ตัวเองทดสอบชีวิตตัวเองว่ามีอะไรที่เราผิดพลาดหรืออะไรไหมถ้าพระเจ้าไม่ได้พูดอะไรพี่น้องแล้วถ้าเรายังคงสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าให้พี่น้องรู้เลยว่าพี่น้องกำลังอยู่ในช่วงของการทดสอบ มีฤดูกาลแห่งการสอบตลอดเวลาในชีวิตของเราพี่น้องนี่เรื่องจริงนะ พระเจ้าอยากจะยกเราพระเจ้าอยากจะเลื่อนขั้นเรา แต่พี่น้องรู้ไหมสิ่งหนึ่งครับพระเจ้าพบในชีวิตของโยบก็คือว่าแต่ในที่สุดแล้วเมื่อโยบรู้ไหมว่าโยบพูดถึงขนาดแบบ ขอให้ตายตายไปเลยแบบแค่ข้าเจ้าแช่งสาปลมหายใจแบบมีลมหายใจอยู่ทำไมอะไรแบบประมาณนี้เริ่มพูดแล้วก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้น พระเจ้าเข้ามาช้อนพี่น้อง พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราล้มเหลว และพระองค์ไม่มีวันปล่อยให้เราล้มเหลว พระคัมภีร์บอกแบบนี้ว่า ถ้ามนุษย์คนใดวางใจในมรรคาของพระองค์ คือเมื่อเราตัดสินใจมอบชีวิตของเราไว้กับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าบอกว่าแม้เขาล้มลง เขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาว ต่อให้มนุษย์จะล้มเหลว แต่พระเจ้า ไม่เคยล้มเหลวในแผนการและการทรงเรียกในชีวิตของเราเอเมนไหมคะพี่น้อง แต่พี่น้องรู้ไหมข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์พลิกไปจากบทนี้โยบแบบตายซะตายซะขอให้ตายซะพอผ่านไปอีกแค่ไม่กี่หน้าพี่น้องพระเจ้ากลับอวยพรรื้อฟื้นโยบ แบบมหาศาลมากทุกสิ่งพระคัมภีร์บอกทุกสิ่ง ที่มารซาตานเอาไปพระเจ้าคืนให้เขาหมดเลย แล้วไม่ใช่คืนให้เท่าเดิมนะคืนให้อีกเท่าหนึ่ง ด้วยซ้ำไป ถ้าเราอดทนพี่น้องผ่านการทดสอบไป ด้วยไม่ใช่บอกว่าต้องพยายามต้องทำให้ดีไม่หรอกพี่น้องด้วยการพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า เมื่อพี่น้องรู้แล้วตอนนี้โอ้พระองค์เจ้าข้าลูกอยู่ในวาระแห่งการทดสอบพี่น้องใช้เวลากับพระเจ้าให้มากขึ้น เข้าหาพระเจ้าให้มากขึ้น ให้เราเรียนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นเพราะในสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องรู้อะไรไหมว่าต่อให้โยบจะดีแค่ไหน พระคัมภีร์บอกว่าโยบพูดแบบนี้โยบสารภาพแบบนี้ว่าแท้ที่จริงแล้วที่ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์เลย ต่อให้เราจะเป็นคนดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะรู้จัก พระเจ้า การทดสอบมาพี่น้องเพื่อทำให้เรารู้จัก พระเจ้ามากขึ้นเอเมนไหม การทดสอบมาเพื่อทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น เพราะว่ามันไม่มีใครที่รู้จักพระเจ้าหมดครบ 100% ทุกๆการทดสอบทุกๆภาวะทุกๆวิกฤตทุกๆการทดลองทุกๆอะไรที่เข้ามาพี่น้องจริงๆนะมันทำให้เรารู้จักพระเจ้าในมุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้จักพระองค์มาก่อนเอเมนไหมคะ สุดท้ายข้าพเจ้าอยากจะร้องเพลงนี้ไม่รู้ว่าพี่น้องเคยฟังไหมเพลงที่บอกว่าเป็นเพราะพระองค์เสาะหาเพื่อรักข้าก่อน ในวันนี้และเรื่อยไป ยังรักข้าเหมือนเดิม ทุกฤดูกาล พระองค์ทรงรักข้า อย่างอัศจรรย์ ความรักพระองค์ไม่ร่วงโรย แม้โลกจะเปลี่ยนผัน พระสัญญา ไม่เคยเปลี่ยน ข้าอยู่ในรัก อะไรนะ ที่มั่นคง พี่น้องข้าพเจ้าชอบเพลงนี้มากๆมีวันหนึ่งข้าพเจ้าอยู่ในช่วงแห่งการทดสอบแล้วมันหนักมาก แล้วพระเจ้าประทานบทเพลงนี้กับข้าพเจ้า พี่น้องรู้ไหมว่าทุกฤดูกาล พระองค์ทรงรักข้า อย่างอัศจรรย์ ต่อให้สถานการณ์จะแย่ต่อให้ดูแล้วแบบเหมือนพระเจ้าไม่ตอบแล้วมั้งพระองค์อยู่ไหนอะไรก็ตามแต่พี่น้อง ต่อให้สถานการณ์มันดูเหมือนแบบไม่เห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าแต่พระเจ้ายังคงสัตย์ซื่อเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง เอเมนไหมคะพี่น้อง ให้เราอธิษฐานด้วยกันในเช้าวันนี้ ถ้าพี่น้องหลับตาและพระองค์ยังคงสัมผัสพระเจ้าอยู่ ในสถานการณ์ของพี่น้อง ช่วงเวลานี้เป็นเวลาแห่งการสอบ ให้ผ่าน โดยพระคุณของพระเจ้า พี่น้องอธิษฐานด้วยกันพระเจ้า ลูกบอกเลยว่าลูกสอบไม่ผ่าน ด้วยกำลังของลูกลูกสอบไม่ผ่าน ต่อให้โยบจะเป็นคนดีพร้อมแค่ไหนโยบก็สอบไม่ผ่านถ้าเขาไม่มีพระเจ้า ที่ช่วยเหลือเขา ลูกอธิษฐานแบบนี้ว่าพระองค์เจ้าข้าช่วยลูก บอกกับพระเจ้าในเช้านี้พระองค์เจ้าข้าจับมือลูกสอบ ให้ลูกสอบผ่าน ให้ลูกยังคงชื่นชมในยินดีในพระเจ้าและกระทำความดี ให้ลูกยังคงชื่นชมยินดีในพระเจ้าและยังคงกระทำความดี ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ลูกรู้ว่าลูกจะเป็นเหมือนโยบที่วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้จะมีอย่างมหาศาล วันนี้ไม่ดีแต่วันพรุ่งนี้จะดีอย่างมหาศาล วันนี้อาจจะอยู่ในคุกมืดเหมือนโยเซฟแต่พรุ่งนี้จะขึ้นมาเป็นอภิรัฐมนตรีฮาเลลูยา เพราะว่าพระเจ้าจะไม่ให้เท้าของเราพลาดไป พระองค์จะทรงดูแลรักษาพระเจ้าไม่เคยหลับสนิทหรือนิทราพระเจ้าทรงเป็นกำลังทั้งที่พาและราตรีลูกขอบคุณพระเจ้าเหลือเกินเพราะว่าพระคุณความรักของพระเจ้าจะไม่ขาดไปจากชีวิตของลูกแม้แต่สักวินาทีเดียวแม้แต่วันนี้ยังมองไม่เห็นแต่ลูกสัมผัสพระองค์ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนของผู้ชายที่ชื่อโยบทำให้รู้ว่าใช่มันไม่ใช่ว่าเราผิดพลาดอะไรแต่เป็นเพราะว่าเรากำลังถูกทดสอบอยู่ พระเจ้าในเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการหนุนใจผ่านชีวิตของผู้ชายคนนี้ และมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นเลยว่าช่วงเวลาแห่งการอวยพรของพระเจ้าเมื่อมันมามันก็มาจริงๆลูกขอบคุณพระเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าและลูกขอบคุณพระเจ้าลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เราจะพัก5 นาทีนะคะ